สวัสดีค่ะ ค่ำๆมาเราก็ มาชมความ สวยๆงามๆเยือกเย็นเนาะจากกระถาง ดอกไม้นะคะคุณครูพอดีคุณครูมาเล่นที่บ้านเพื่อนนะคะ มาที่บ้านเพื่อน มาบ้านเพื่อนรักเขามาเห็นโอ้สวย บ้าน พ่อบ้านเขาจัดเอาไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ใส่กระถางเนาะถ้าเป็นบ้านของใครที่แบบ ไม่มีพื้นที่มีน้อยอ่ะเราก็ถ้าเราต้องลาดพื้นหมด สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องมีกระถางต้นไม้แบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเราลาดพื้นแล้วมันก็ง่ายต่อการดูแลเหมือนกันนะเพราะว่า หญ้ามันไม่รกเนาะ หญ้ามันไม่รกนะคะ ก็ดูแลสะดวกสบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่องของขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลค่ะ คุณครูพามาชม ดอกไม้ต้นไม้สวยๆนี่ชอบแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เพื่อนก็จะทำเป็นแบบครึ่งวงกลมนะคะเพราะว่าวงกลมมันจะลักษณะการจัดแต่งก็คือ ไปติดกับผนังก็ทำเป็นเอาอิฐมาก่อตั้งเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ ปลูกต้นไม้ขึ้นมาแบบนี้ มีกระถางบัวตั้งแต่ว่าที่ชอบนี่คือต้นนี้ค่ะที่บ้านครูก็มีนะแต่ว่าเอาใส่น้ำมันอยู่ในโอ่งเนาะ นี่ค่ะสวยต้นนี้สวยนะ นี่ค่ะ เขาเรียกต้น ไม่รู้ต้นอะไรนะแต่ก่อนที่โรงเรียนก็มาปลูกเต็มอยู่ในอ่างของพระพุทธรูปมันจะมีสระแต่ก่อนใน อ่างของพระพุทธรูป จะเป็นฐานพระพุทธรูปแต่ว่าในฐานเนี่ยจะเป็นสระน้ำก็จะปลูกต้นเนี้ย แต่ว่ามันต้องลงในกระถางเหมือนกันนะคะ ต้องมีดินกระถางนี่ประกอบไปด้วยดินเหนียวเหมือนกับลักษณะเกิดเหมือนพวก ต้นกกเนาะมันคล้ายๆพวกต้นกกนะคะ ส่วนหนึ่งเขาก็สามารถที่จะนำมา <coughs> ประดับตกแต่ง ในกิจกรรมของการจัดสถานที่ได้นะคะเวลาเราจัดสถานที่สวยๆเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ก็สามารถที่จะนำมาจัดได้นะคะโดยการใส่ทำดอกไม้ดอกเล็กๆแล้วก็เอามาเสียบตรงนี้ค่ะเห็นนะคะครูเห็นเขาเอาดอกไม้มาใส่เสียบลงไปในก้านเนี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าต้นไม้นะมัน มีดอกเนาะ ก็สวยดีนะแบบเนี้ยคือเขาจัดตกแต่งสำหรับคนที่ บ้านเนาะบ้านพื้นที่มีน้อยแต่ว่าอยากจะมีต้นไม้นะคะ อันนี้ก็ สวยดีค่ะทุกอย่างเพื่อนจัดใส่ไว้ในกระถางหมด นี่ นี่ค่ะ ดอกแม้กระทั่งดอกเพียงพวยเนาะดอกเพียงเนี่ยดอกเพียงพวยเนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่ออกดอก ตลอดทั้งปีนะต้นเนี้ยไม่มีโรยรานะคะ ถ้าอยากให้มีความสดชื่นอยู่ก็ ใส่ไว้ในกระถางอันนี้ดอกพุด ต้นยังเล็กอยู่ ตอนนี้ต้องคอยตัดเหมือนกันเพราะมันต้นใหญ่นะคะสองต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มันใหญ่ไปหน้าเนี่ย เนี่ยนี้ค่ะนี้สวยนี่ค่ะ ดอกเขาสวยเนาะเป็นช่อเล็กๆสวยมากเลย ไม่รู้ชื่ออะไรนะแล้วก็ไม่รู้จักชื่อต้นไม้เหมือนกัน แต่ก็สวย ไปนะคะก็ นี่ค่ะก็จะสวย บ้านเพื่อนนะคะอันนี้บ้านเพื่อนมาดูต้นไม้สวยๆ ชมเพื่อความ สบายใจเนาะชมเพื่อความ รื่นเริงบันเทิงใจค่ะ แล้วก็มามี สวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้านเราเอาไว้ค่ะ สวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ สำหรับคนรักต้นไม้นะคะ คนรักต้นไม้คนชอบต้นไม้ก็จะชอบประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่งเอาไว้ประมาณนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้อันนี้คือดอกหัวใจสีม่วงนะคนที่ชอบสีม่วงนะคะ ก็ เอาหัวใจสีม่วงมาใส่ สำหรับคลิปนี้ค่ะขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลนะคะก็ขอลง คลิปเพื่อที่จะเอาไว้เป็นความสุข เข้ามาชมแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะสบายใจหรืออยากได้ไอเดียดีๆไปจัดแต่งบ้าน นะคะก็สวยดีน่ารักค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ <coughs> น่าจะเป็นกระถางแรกที่คุณครูมาให้ตั้งแต่แรกแล้วเอามาเป็นของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนเนาะอันนี้เขาก็มาใส่กระถางใหญ่นะ มันก็เต็มเลยนะคะทีนี้ นี่ค่ะ เอ้า อันนี้มันมีขอบใบสีแดง <laughs> มันคนละพันนะอันนี้จะเป็นอันหนึ่งอันนี้จะเป็นขอบใบสีแดงค่ะ เห็นแล้วขอบใบสีแดง ขอบใบเราสามารถเอาตรงไหนมันไปปลูกได้ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นต้นนะคะ เนี่ยเราก็หักออกไปแค่นี้นะ เราก็ หักเอาต้นมันไปแล้วก็ไปเสียบในกระถางนะคะ ก็ไปเสียบเอาในกระถางค่ะก็โอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะถ้าเป็นนี่เขาก็จะประมาณนี้ ขอบใบสีแดงสวย สวยนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนล นะคะ ทุกคนเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดำเอาไว้เผื่อที่จะได้ดูคลิปหน้า ถ้ามีคลิปขึ้นมาก็จะได้ดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไว้ดูกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ